โอ้มาถึงแล้วโอ้ย โอ้โหเป็นเป็นอาเซียใหญ่เลยต้นนี่ไหม พงเจริญ โอ้ แกเพิ่งไปซื้อหัวมาด้วยนะเนี่ย จองแล้ว ไม่ใช่ไปซื้ออยู่สระบุรีบ่นี่ ชุดตัดสองแสนนี่จะเอาหางนี่ขึ้นพอดีเลยนี่ โอ้คนมีเทรลเลอร์หัวยาว โอ้นั่นดิเพิ่นจะเอาขึ้นคันนี้ดิ
เขาก็ดีแทนที่เธอนั่นนะ
เอฟ สิบแปด เฮ้สวัสดีครับ
ครับผม
มีหินเจียไหมล่ะ
เจีย
เพราะผมเชื่อมข้างหลังไว้สองจุด
จะ
ไฟแก๊สมีไหม
แก๊สมี
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแก๊สรอเอาถอยไปนี่เลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยถอยไปตรงนี้นะ ผมเชื่อมไว้สองจุด นี่เพิ่นจะเอามาใส่ เอฟ สิบแปด คันนี้นี่ แล้วก็จะเตรียมเปลี่ยนหัวใหม่ได้กระบะใหม่ <laughs> มีร้อยสี่สิบแล้วก็มี Mark Six Super ครับเอ้ย Mark Five Super
แกแกเฮ็ดอย่างนี้นะคือ
อ๋อเพิ่นก็สิแต่งนาแต่งทุ่งบ่แม่นเพิ่นยกดินไปขาย
มันขายดินหรือเปล่า
ขายดินเพิ่นขายดิน
ขายดิน
อืม
ถ้าเจ้าเฮ็ดเป็นสั้นลงไป
แกซื้อมาสงวนสัตว์เกือบทุกคันเลยอ่ะ เดี๋ยวลงไปดูกัน เอ้ย มีเชื่อมอยู่สองจุดข้างหลัง ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาหางลงก่อน เอาหางลงเขาหน่อย หลุดแล้วเอ้า
แตกหมดแล้ว
โอ้แสดงว่าซิ่งจัด ไอเราก็นึกว่ามันไม่ได้หลุดด้วยนี่
แตกหมดแล้ว
แตกหมดแล้วถ้าแตกแล้วก็ไม่เป็นไร
ไปบิดได้นะสองร้อยอ่ะ
ใช่เหรอ โอ้ยก็ดูดูเฟรมก่อนดูเฟรมก่อน
แตกหมดแล้วเนี่ย
โอ้แตกแล้วใช่ไหม มันตื่นเต้นไม่มีรถไฟเนี่ย
บ้านน้องบ่เคยมีเด้
บรรยากาศได้อยู่
โอ้แต่บรรยากาศดีมากเลยนะดูดิ
อย่าอย่าอย่าทำนี่แล้วปลาเลี้ยงปลาถึงคือทำเป็นที่เลย
ดูดิ โอ้ย
อยากมีทุนอีกหน่อยอยากเปิดร้านวัสดุเหมือนกันอ่ะ
น้ำไฟมาถึงหรือยังครับเนี่ย
ยัง ลูกน้องยังใช้น้ำคลองอยู่เลย
ตรงนั้นก็เป็นสะพานข้ามใกล้ๆเลย
ต้องมีทุน ฮะ
อ่ะ บรรเลงแล้วเสียเขาจะบรรเลงแล้ว ก็ใช้รถแบ็คโฮสองตัวไอ้หนึ่งหิ้วหลังหนึ่งหิ้วหน้า โอ้ผมชอบบรรยากาศบ้านแกมากเลยเมื่อกี้มีรถไฟวิ่งผ่านไป นี่ ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานกลับรถข้ามสะพานข้ามทางรถไฟ บรรยากาศดี พี่แกจะเอามาวางคันนี้ อยู่ดี ช่วงล้อนี่วางได้พอดีเลยเป๊ะๆเลย เขาเป็นพี่เขาเป็นเจ้าของบ่อดินตรงนี้เลยนะ เขาเปิดหน้าดินขาย สุดยอดเลย เราเราหิ้วไกลหรือเปล่าคันนี้ต้องหิ้วหน้าหน้าหรือเปล่า อ่าหลุดแล้วอ่าไอ้ที่เชื่อมแล้วหลุดแล้ว ยกขึ้นอีกเดี๋ยวผมวิ่งออก เอาใจถือ ไอ้หางมันยังไม่พ้นนะพี่นะ โอเค หลุดแล้ว ต้องไปเก็บกำมะลอมาขึ้นรถอีก เดี๋ยวพาไปดูตรงตรงที่ สวยๆเลยครับ
บอกก็ไม่ได้เลย
ขึ้นขึ้นรถคันนี้ช่วงล้อพอดีกันเลย
เออเอาคันนู้น
อ๋อคันนู้นใช่ไหมแล้วจะเอากระบะคันนู้นมาใส่คันนี้
คันนู้น ใช่ไอ้คันนี้ผมจะเอาไปยัดใส่สิบสองล้อ อันนู้นอะพื้นยาว
อ๋อ
อ่าพี่ลองไปดูดิอันนู้นอะพื้นยาว
คันนั้นจะช่วงยาวกว่า
คันนั้นอะคือช่วงมันมันมันพอดีของมันแหละแต่ทีแรกผมหาพื้นยังไม่ได้ทีแรกผมไปสุพรรณนะที่นึง
ครับ
แล้วทีนี้ไปไม่แมทกันอ่าผมก็เลยกล่าวว่าอ่ายกเอาคันนี้ไปทำ
เอาแล้วไอ้เนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะไอ้
มันไอ้คันนี้เหรอ
ครับ
คันนี้มันไม่ได้เป็นไร ผมไปซื้อหัวคัสซีมาผมจะเอามาเอามาทอยรถช่วยกันก่อนตอนที่เอารถไปทำเพราะเขานัดสองเดือนกว่าจะเสร็จทั้งทั้งวางเครื่องหัวเกียร์แล้วก็
อ๋อ ครับ อ๋อ
ทำสีอะไรอ่ะสองเดือน
ครับครับ ยกใส่คันนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวผมจะยกคันนี้
หัวเอส เจ็ดร้อยใส่คันนี้
ฮะเอสเจ็ดร้อยคันนู้น
เอาคันนั้นมันอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อจะข้ามสายพันธุ์
คันคันนี้ คันนี้ต้องต้องถ่างคัสซีดิ
อ๋อ
อันนี้อันนี้มันอันนี้มันต้องคัสซีมันเล็ก
ครับหมู แสดงว่าตัวนี้ก็เพิ่งจะเอาวางลงนะเนี่ย
เพิ่งจะวางกะว่า
เนี่ย
อ่าผมยังหาที่แรกผมยังหาพื้นไม่ได้ไง
ครับ
อ่าผมผมกะว่าเอาอันนี้ใส่ก่อนแล้วก็เอาไว้ย้ายรถก่อน
อืมเผื่อคันนั้นให้รอให้คันนั้นเสร็จ
ใช่รอให้คันนั้นเสร็จนั่นแหละ
โอ
ก็เลยวางเพิ่งวางเสร็จเมื่อวานเนี่ย
้ เนี่ยก็สภาพดีนี่ หัว
ซื้อมา
หัวกะซีซื้อมาเท่าไหร่
สองแสน
อุ้ยได้แต่ของดีๆ
<laughs> แต่หัวหัวมันผุหน่อย นี่หัวหัวมันผุชายน้ำนี่
โอ้ไม่เป็นไรเรายกเปลี่ยนได้ทุกวันนี้หัวสิงไฮเทคหลักหมื่นห้าหมื่นหกหมื่น
นี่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  นี่ แปดแปดเก้าหมื่น
ไม่ถึง
เจงกงอ่ะ
อ๋อไม่ใช่เราเอารถของบ้านเราก็ได้
แล้วมันก็ไม่สวยสิ
ใช่ใช่มันไม่สวยถ้าจะเอาอย่างนั้นอ่ะเอา เอส เจ็ดร้อยตอนเดียวก็ได้แปดหมื่น
วางเนี่ยเหรอ
ใช่ เอส เจ็ดร้อยตอนเดียวมันไม่แพงเนี่ย
มันต้องถ่างนี่อะดิ
ประกบประกบไม่ต้องทางประกบ
ผมไม่ชอบอะดิ
เอาแค่ซีเดิมมันนะประกบนอกเลย
แต่ อ่าประกบเลย
ครับก็ประกบได้ไม่เป็นไร
แต่มันไม่มันไม่ค่อยสวย
ของผมกีไอ้กีก้าไอ้การกล้วยผมก็ทำอย่างนั้นแหละ
ประกบเลย
ครับ ประกบได้เลย
อ๋อ ประกบได้เลย
เราเอาสะดวกไง
เออเออเออ
เราไปทางมันก็มันต้อง
แต่แต่ก็แต่ก็ต้องวาดแบบใหม่
ก็
วาดไหม
ไม่ต้องวาดหรอก
ไม่ต้องวาดเหรอ
ไม่ต้องวาดหรอก
อืมแต่อันเนี้ยถ้าหัวไฮเทคหัวเมกาไม่ต้องเลย ไม่ต้องวาดเลย
ลงได้เลย
ลงได้เลยกระปุกไม่ต้องขยับเลย
ไม่ต้องขยับเลย
ใช่
แต่มันแพงอะดิ
เออหัวเมกาก็
เป็นแสนอะ
แสนแสนสี่
แสน
แสนสี่ห้าวันนั้น
แต่แต่ถ้า เอส เจ็ดร้อยตอนเดียวมันไม่แพง ขนาดหัวแคบมันแค่แสนเดียว
ขายนะสองลูกเนี้ย
บงกีนะ
ใช่
ของของของรุ่นอะไรพี่
ใส่โกเบโกเบกับแคทแต่
อ๋อ
อันนั้นลูกเนี้ยมันที่จะชี้ผมก็ซื้อต่อเขามา
อู้
แล้ว
บ่อดินนี่เจาะมากี่ปีแล้วเนี่ย
ผมผมแบบเอาไว้ขายเองไม่ไม่ได้แบบขาย
เอาไม่ได้ให้คันอื่นไม่ให้คัน
มาไม่เอา
พอเรามีงานเราก็เอาตรงนี้
อ่าใช่เรามีงานคือเราเราไม่ไม่ขายให้รถจร
อืม ครับอืม
เราเอาไว้วิ่งเราเอง
ของเราเอง
เออ
กี่ไร่ครับเนี่ยถ้าเกิดผมอยากทำบ้าง
ตรงนี้มันมันที่ที่ขุดได้มันน่าจะประมาณแปดไร่นะ
โอ้
แปดไร่
เป็นไร่
ที่ที่เหลือก็เป็นคานแต่พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันสิบห้า สิบห้าแต่เอาไว้ทำที่จอดรถเนี่ยประมาณสี่
วิวดีมากเลย จะ จะเอาลงอีกไหม
ก็ลงมันก็ลงได้เรื่อยๆแหละ
ทีนี้ก็ขายน้ำทีนี้
ฮะ
ขายน้ำ
เปิด switching ไง
เออ
switching
เออใช่ให้คนนั่งอยู่
ได้
ฟิชชิ่ง
เออแนวแนวแนวโน้มก็น่าจะได้จะนู่นอ่ะ
อืม ครับอืม
ไอ้ข้าวเขียวแล้วก็ฝั่งนี้ก็ของน้าก็ ยังเขาก็นั่นอยู่
ครับครับครับ โอเคป๊าดบรรยากาศไหมชอบมากเลยไม่ร้อนไหม
มันต้องมาหน้าฝน
ฮะ
หน้าฝนมันถึงจะ
เอาหน้าฝนมันยังไงมันเขียว
เอาหน้าฝนมันก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาก็
หน้าหนาวสิ
ลม ลมเย็นดีอ่าหน้าหนาว
หน้าหนาวมาเที่ยวเหมือนแบบบรรยากาศดีเลยเนี่ยสวยๆเลยเอาคันนี้จะเอาต้องเอาไปถ่าง
นั่นแหละ
เอส ซี แล้วก็วางไอ้ตัวนั้นซื้อมาจากไหน
ก็เชียงกงก็ผมก็ดูพี่แหละ
อ๋อเกียร์
ราชบุรีอ่ะ
smooth เหรอ
เกียร์เกียร์สาย
มันยังเหลืออยู่เหรอ
นี่ในหัวสุดท้ายเลยเกียร์สายอ่ะ
เออไอไอคนที่บ้านอ่ะบอกว่ามาแล้วไม่ ไม่มันหมดแล้วเหลือแต่ไอไอเกียร์ไฟฟ้าเออเกียร์
ไอเกียร์ไฟฟ้า
smooth
ผมถามว่ามันดีไหมไอไอถ้าพูดถึงอาการขับกับอะไรมันน่าจะดีแต่คือช่างบ้านเราเนี่ยมันมันยังเก่งไม่พอ
ไม่ได้ไม่ได้ เออไม่ได้หรอก
มันยังไม่ได้
มันสู้ของเดิมไม่ได้หรอกไอ้สู้ของธรรมดาไม่ได้หรอก
เออ เออมันใช้ได้
ถือว่าได้ดีนะเนี่ย
ใช้ได้ทนกว่าไง
ไอ้นี่สายฟงสายไฟก็จับขึ้นได้เลย
ได้เลย ก็มันเขาก็ไม่
ไม่ ไอ้นี่ก็รื้อทิ้งเลย
ใช่
เอานี่วางเรีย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 งมาก็ได้เลยมันดีตรงนี้แหละ
ก็อนุ อนุคาซีมันทางมันทางรออยู่แล้ว
ฮะ
มันทางมันทางรออยู่แล้วมัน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 กว้างไง
อ๋อมันเก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบเท่าไหร่
มันเก้าสิบห้า
ของ เอส เจ็ดร้อยมันเก้าสิบเจ็ดนิดเดียวสองเซน
นิดเดียวเฉาะ
แหวกแหวกเอานิดเดียว
เฉาะข้างๆหน่อยเดียว
อ่ะ ครับแหวกเอานิดเดียว
อ่า
อย่างว่าไอ้ยูดีของผมอ่ะคันที่ผมซื้อมาล่าสุดอ่ะ
นี่ไหมมัน
ที่จะไปส่งลำปางนี่ก็คัสซีมันถ่างมาเหมือนกัน
มันถ่างหน้าเลยเห็นปะ
ครับ
อ่ามันถ่างไปง่ามแดงกระติกเนี่ย
ครับ
นั่นแหละ
อืมดีเลยคันนี้สวยเลย
เราก็
ไม่ไม่ได้ไล่เฟืองท้ายป่ะ
ก็ยังก็ก็จะขยับ
สิบสี่หนึ่ง
อ่าอ่าเราเราจะทำก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาไล่ทีหลัง
ผมเห็นอ่าชุดโบกี้ แซด เอ็ม อ่ะ
เราต้องลงราคาไว้ดิ
หกหมื่นเองนะ
ถูกเหรอ
ในเฟซอ่ะหกหมื่นเนี่ยสิบสี่หนึ่ง
อืม มันยังไงก็ไม่รู้ข้างในอ่ะ
เออเออนั่นแหละถ้าถ้ามันถูกขนาดนี้มันน่าจะยังไงไม่รู้เหมือนกัน
เออมันแต่อันนี้ของมาใช้อยู่ เดี๋ยวเพิ่งจะเอาลงเมื่อสองวันนี้แหละ
อ่าข้ามสายพันธุ์
มันข้ามไปเลย
แล้วก็จะเอาหางตัวนี้ขึ้น
เอาหางตรงนี้ใส่ขนุน ไอ
อ๋อหางตัวนี้ใส่กันนู้น
เอาเอาใส่ขนุนแล้วก็ไอ้ขนุนก็คือรอรอให้มันเสร็จกลับมา
อ้าว ไอ้ที่เชื่อมเชื่อมเนี่ยก็ต้องไปงัดออกอีก
จะเอาใหม่ผมก็บอกว่าผมว่ามันมันพี่เอาลงช้าไป
<laughs> เออ โอ้ย
ถ้าเอาลงอะคือจบแล้วน่ะ
ผม พี่ผมลงเนี่ยผมยังไม่ถึงบ้านเลยเด้
ใช่ไหม
ผมโพสต์ลงยังไม่ถึงบ้านพี่โทรมาผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย
เหรอ
ยังไม่ถึงบ้านเลย
ถ้าถ้าเร็ววันหนึ่งนะ มาเอาขึ้นนู่นแล้วน่ะ
สบายเลย
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเลาะอีก
ใช่แต่มันก็ก็ไม่เยอะหรอกก็ไอ แค่จับไอสแลกไว้ไม่กี่ตัวแล้วก็ออกสามสี่ที่
นิดเดียว
นิดเดียวไม่เยอะหรอก
ครับ โอเคครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเลย แล้วแล้วเราไปเนี่ยไปทางไหนอีกเนี่ยมันจะไปไหนอีก
ไปเนี่ยเข้าบ้านกลับ
แล้วผมจะกลับทางไหนเนี่ย
กลับทางเดิมมาแหละกลับทางเดิม
แล้วก็ไม่ไม่ต้องเข้าหมู่บ้าน เลาะเลาะข้างทางรถไฟไป
อ่าอ่าเมื่อกี้พี่พอพอออกมาพอจะถึงสะพานอะมันมีพอถ้ากลับนะสายเลย อ่า สาย
ผมไม่มันเป็นทาง หินแบบเนี้ยที่อยู่ข้างทางรถไฟเราต้องเลี้ยวไปตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็ไปเลี้ยวขึ้นตรงที่รถดินเขาวิ่ง
อ่า ไม่ไม่ต้องนี่ไม่ต้องเข้าเข้าทางหินอย่างนี้แล้วก็ไปทางลาดยางนี่แหละ อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอพี่ไปข้ามสะพานเนี่ยนะพี่เลี้ยวซ้าย
ครับ
ไอ้สะพานไอ้ตรงสี เขียวๆนะ
อ่า
พอข้ามแล้วเลี้ยวซ้ายพอพอไปหน่อยก็เลี้ยวซ้าย แล้วพี่จะไปเจอทางรถไฟตรงปั๊มน้ำมันพี่ก็ข้ามไปเลยพอข้ามไปปุ๊บก็เลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาปุ๊บมันจะ
นี่แหละไอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเมื่อกี้พาผมเข้าไปในหมู่บ้านอะไรไม่รู้
มัน เออ พอพอข้ามทางรถไฟปุ๊บ
ครับ
หน้าปั๊มน้ำมันเลี้ยวขวา
อืม
อ่าพอพอขวาปุ๊บมันจะมีซ้าย
อันนี้เราอยู่ไหนนะ
อันนี้เราอยู่หนองโดน
บ้านหนองโดนสระบุรีตำบลอะไรเนี่ย
อ่า อ่าใช่ อ่าตำบลไอ้บ้านโป่ง
ตำบลบ้านโป่ง
อ่า
หนองโดนบ้านโป่งเนี่ยข้างทางรถไฟเลย
ใช่ อ่าไปไปอีกหน่อยก็บ้านกลับ
กำลังเขากำลังเกี่ยวข้าวไป บ้านกลับที่ผมไปขายรถคันนั้นเหรอ เออเนี่ย
อ่ะอันนี้โป่งขนุนนี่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 บ้านบ้านนี้นี่นี่
ที่เลี้ยวเห็นไอ้วัดเนี่ย
นี่เนี่ยแหละเสาเสา
อ่าเลี้ยวเห็นวัดหลังคาวัดส้มๆนะ
แน่แหละนี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
นี่แหละ
แสดงว่าถ้าเกิดผมไม่เลี้ยวผมวิ่งไปตามคลองก็ไปไปบ้านเขาเลยอ่ะ
ใช่
บ้านที่นั้นอะไร
อ่าอ่าถ้าวิ่งไปก็ไป บ้านโป่งขนุน
ครับ
แล้วมันก็มีมีเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งเนี่ยเนี่ยเส้นเลาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปตรงนี้ปุ๊บจะมีเส้นหนึ่งข้ามทางรถไฟตรงนี้ไปมันก็เข้าหมู่บ้านเหมือนกัน
อืม เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยเด้อข้างรถคันนี้ไอ้ข้างกระบะไปถูสังกะสีใครไม่รู้แต่แต่แต่ไม่หลุดหรอกถูถูอยู่น่าจะถูนิดนึงแหละ <laughs> มันพา จี พี เอส พาเข้ามั่วไปทั่วเลย
จีพีเอส มันจะมามั่วๆอยู่ตรงนี้แหละผมไม่รู้เป็นไรแต่ผมตั้งอะผมตั้งตรงนี้
อืม เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไว้นี่ก่อน
นี่รอยรอยไม่ได้ขึ้นรถ
เดี๋ยวลืม